สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง เราจะไปซื้อของ กันนะคะ ไปค่ะ เราก็จะมาดูขนมกันค่ะว่ามีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์อะไรนะคะ รับรองขนมว่าได้รับมาตรฐานนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นชื่อเครื่องหมายการค้าค่ะ ก็คือเลค่ะ รสนะคะก็คือ รสมันฝรั่ง แท้นะคะ แล้วก็มีที่อยู่ในการผลิตนะคะ นี่ เฮ้ยเองขอบคุณมาก เองแต่ทำไมฟองแฟบล่ะ เองไปซื้อจากร้านไหนมาหรอ
ร้าน ตรงโรงอาหารเนี่ย
เองมันมีรอยแกะแล้วนี่ เองแล้วเองกินไปเนี่ยเองได้อ่านเครื่องหมายหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
เองเขาจะเลือกซื้อวิธีที่ถูกต้องนะ อันดับแรกเลย คือเองอะต้องดูสภาพก่อนว่าดีไหม ก็คือแบบว่าซองอะมีรอยฉีกแบบนี้ไหม หรือว่ามีรูเจาะหรือโดนอะไรเจาะไหม สองเลยเองต้องดูวันหมดอายุ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราไม่ดูวันหมดอายุใช่ไหม เราก็จะกินไปอาจจะเกิดการท้องเสีย หรือว่า เกิดอะไรต่างๆนานาก็ได้ สาม เองดู เครื่องหมายด้วยว่ามีเครื่องหมายอะไรรับรองบ้าง อันนี้ใช่ไหมที่เองซื้อมาก็คือจะเป็นเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็เครื่องหมาย รับรองอันเนี้ย
อย
ปื้มเขาอยากรู้จังเลยว่ารสชาติเป็นยังไงกินให้เขาดูได้ไหม
ได้
เฮ้ยปื้มเป็นไร
นอนหลับ
<laughs> ทุกคนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ สามารถโทรได้ที่ ใต้ล่างนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ